When I tell you I'll be fine, I still want you by my side. Please just try to read between the lines.
ก็สวัสดีครับ พบกับผมกอล์ฟจากเพจ Golf Crypto Weekend นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ อี พี ห้าจุดสอง นะครับ ใน Cryptomines นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นในส่วนของเกมให้ดู แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาท่านหนึ่งนะครับว่า วิธีการขายตัวละครเนี่ยขายยังไงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ขายจริงๆนะ แค่มาสาธิตวิธีการให้เพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ขุดแร่ก่อนนะครับ ก็ส่ง คนงานพอดีว่าครบคูลดาวน์พอดีนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยก็เฟลไปนะครับ ก็ เข้าไปขุดแล้วแพ้นะครับ คะแนนเกินนะครับ ก็เลยเสียค่าแก๊สฟรี วันนี้ก็จะมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าดาวแปดสิบเนี่ย จะพาผมแตกหรือเปล่านะครับ หรือควรจะย้ายมาที่ดาว ดาวสี่แทน นะครับ <coughs> แพ้อีกแล้วครับเพื่อนๆ ก็ แปดสิบสี่นะครับ สงสัยพรุ่งนี้ก็คงต้องอ่า ไปเล่นดาวสี่แทนนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ในส่วนของ reward ที่ผมยังไม่ได้เคลมเนี่ย ตอนนี้ก็ หัก tax ก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเคลม ในส่วนของ reward เลย ให้ดูวิธีการเคลมก็ให้ คลิกซ้ายที่ปุ่มเคลมนะครับ ที่เรามีอยู่ มันจะเด้งเตือนขึ้นมาให้เราจ่ายค่าแก๊สเราก็กดยืนยัน แล้วยอดตรงนี้ก็จะโดนหักไปนะครับ สี่จุดเจ็ดสอง หัก ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด นะครับ สี่จุดเจ็ดสอง ลบ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามจุดหกแปดสอง นะครับ ก็ สามจุดเจ็ด ก็ใกล้เคียงนะครับ ได้เยอะกว่านิดหน่อยก็ ดี ดีกว่าได้น้อยนะครับ ก็ผมก็จะมา ขายเลยนะครับ จริงๆผมอยากรอราคาก่อนนะ เดี๋ยวผมรอราคาก่อนดีกว่า นะ ในส่วนของวิธีการขายเนี่ยเพื่อนๆน่าจะขายกันเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าเหรียญมันก็เข้ามาในส่วนของ ของ MetaMask ของเราอยู่แล้วนะครับ อ่า Eternal นะครับ เราก็สามารถมาเทรดที่ PooCoin ได้เลย หรือเพื่อนๆจะ เข้าที่ Pancake ก็ได้นะครับ ก็อ่าสองที่เนาะ หลักๆ แล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งก็คือ Bitswap ที่ทาง ตัวเกมเนี่ยเขา ระบุมาว่าสามารถซื้อได้เนี่ยครับ กด buy แล้วเราสามารถมาขายที่นี่ได้ ก็ลองลองพิจารณาดูว่า อ่าในส่วนของที่ไหนขายที่ไหนแล้วได้ราคาดีกว่ากัน จริงๆมัน มันไม่ต่างกันมากนะครับ แทบไม่ต่างกันเลย ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมเลือกเลือกขายที่ PooCoin มันก็จะลิงก์เข้ากับแพนเค้กอยู่แล้ว ก็จบไปนะครับ แล้วก็มาอยู่ในส่วนของอ่าการขายตัวละครที่เพื่อนๆถามมานะครับ ก็อันนี้ก็อยู่หน้าตัว worker ของเราแล้วนะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าผมจะขาย ตัวนี้นะครับแปดสิบ เอ็ม พี ก็คือสองดาวของผม ผมก็มาเลือกที่ รถเข็นนะครับ sell นะครับ มันจะให้ตั้งเราตั้งราคา how much you will sell นะครับ เราต้องการขายเท่าไหร่ คุณจะได้รับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมขอลองอนุญาตนะครับ ลอง สองจุด ห้า นะครับ พอเราตั้งราคาเสร็จเราก็กด process ไปนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าแก๊สเนาะ แล้วเราก็กดยืนยันไป แค่นั้นครับ แล้วก็รอ มันอาจจะค้าง ตัวไม่หาย แต่ถ้าธุรกรรมมัน ยืนยันสำเร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเรากด refresh มันก็จะมาเด้งในส่วนของหน้าขายของเราอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่เพื่อนๆถามมาในเรื่องของวิธีการขายก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ มันไม่มีอะไรแล้ว ก็เกมนี้ก็รายได้ก็ยังเรื่อยๆนะ ถึงจะแพ้ไปสองวันในส่วนตัวผมก็เพิ่มระยะเวลาคืนทุนมาอีกประมาณสองวันก็ไม่เท่าไหร่ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ จริงๆมันเพิ่มแค่วันเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมตีเมื่อเมื่อวันนี้ครับ วันที่สิบสี่เนี่ยที่ผมได้ในส่วนของเหรียญที่มากขึ้นเนี่ย เพราะว่าราคามัน ลงมาถึงสิบสองผมก็ได้เหรียญที่เพิ่มขึ้น แล้วผมมาขายตอนเนี้ย จริงๆมันก็เหมือนกับผมได้กำไรในส่วนของวันนี้มาด้วย นะครับ แล้วก็ผมแพ้วันนี้อีกทีนึงเท่ากับ ผมก็เพิ่มระยะคืนทุนไปอีกวันหนึ่งจากที่ผมคิดไว้คร่าวๆประมาณสิบเอ็ดวัน ก็เพิ่มไปอีกวันหนึ่งนะครับ ไม่ได้ ผิดหวังอะไรก็เลยปล่อยมันไปนะครับ แล้วก็เล่นต่อไป ส่วนบูนิคอร์นก็อ่ะผมก็ เดี๋ยว มาพูดถึงบูนิคอร์นต่อในคลิปถัดไปแล้วกันครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ